ร้าน bloxth กิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมสิทธิพิเศษซื้อ 1 แถม 1 และยังมีสินค้าให้เลือกซื้ออีกมากมายผู้ชมคนไหนสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม เอาละครับผมผู้ชมในวันนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำครับ นั่นก็คือเว็บ bloxth นะครับ บริการ Toilet Tower Defense และ map ต่างๆของเกม Roblox สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ผมจะใส่ลิงก์ของ bloxth ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่นมินิเกมของ Toilet Tower Defense นะครับวาด unit ได้รับรางวัลใหญ่นะครับ กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ หมุน 1 ครั้งใช้ 49 บาทนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีตังค์นะ เดี๋ยวขอตัวไปเติมตังค์ก่อน กดมาที่เติมเงินครับ พอกดเข้ามาแล้วผมแนะนำให้ทำ wallet ให้เป็นอั่งเปานะครับ และนำลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ กดเติมเงินเดี๋ยวนี้ครับ เติมบัตรสำเร็จ โอเค ตอนนี้ผมได้เติมเงินมาที่ 200 บาทแล้วนะครับ เราไปเล่นกันเลย หมุนครั้งที่ 1 49 บาทครับ หมุนครั้งแรกผมได้รับ Hyper Upgrade Titan Speakerman เลยครับคนดู ว้าว ขอจัดอีกสักที ครั้งที่ 2 คุณได้รับรางวัล 168 gem ได้ gem นะครับ จัดอีกสักรอบ จัดไป ยินดีด้วยคุณได้รับ Smash Bunny Titan นะครับ ผมได้ God กระต่ายครับ ตึงจัด จัดอีกทีครับ ยินดีด้วยคุณได้รับอัปเกรด เฮ้ยผมได้ God เก่า รอบนี้ผมได้เป็น God เก่าครับคนดู เฮ้ย ตึงจัด พอเราเล่นกิจกรรมเสร็จแล้วให้กดมาที่แลกของรางวัลนะครับ กดเข้ามาได้เลยครับ นี่ครับก็จะขึ้นให้ถอนไอเทมนะครับ ก็จะมี gem แล้วก็ unit ที่ผมสุ่มได้นะครับ เลือก unit ที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับ และเราก็ใส่ ID Roblox พร้อม password นะครับ ที่สำคัญนะครับ ทุกคนอย่าลืมปิดรหัสยืนยัน 2 ชั้นด้วยนะครับ แล้วก็กดถอนทันทีได้เลยนะครับ
1 hour later.
นี่เลยครับผู้ชมตอนนี้ Hyper ได้มาอยู่ในกระเป๋าผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ตัวแรกของผมนะ ตัวมีลายเซ็นตัวนี้ผมเพิ่งสุ่มได้จากเว็บ bloxth นะครับ ใช้ Hyper ลงด่านชิวๆครับ เล่นสบายๆเลยนะ ใครสนใจใช้บริการเว็บ bloxth ผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม